สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสโรชาเคยชา ศึกษาอยู่ชั้นปวชสาม ห้องชคทห้องหกขีด สองสองค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการเขียนโค้ดนะคะ อันดับแรกเลยเรา เข้าไปที่ ไดรฟ์ C นะคะ เข้าไป แอป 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 พายค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็ สร้าง แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะคะ ชื่อว่า เคสสิบก็ได้ค่ะ นะคะ แล้วเราก็สร้างตัวข้างในนะคะ System ค่ะ อ๋อ ลืมค่ะ นะคะ System อ่า แล้วเราก็ ไปเปิด Notepad ขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับการสมัครสมาชิกนะคะ เราจะมาสร้าง หน้าแรกคือ Register นะคะ ที่จะก๊อปที่สูตรเก่านะคะ มาวางในนี้ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราพิมพ์ตัวไหนสักตัวหน้าเว็บจะไม่ขึ้นให้เลย Save as นะคะ อ่า แล้วเปลี่ยนเป็น all file ยู ที เอฟ แปด นะคะ แล้วพิมพ์ชื่อว่า register จุด php ค่ะ แล้วก็ save นะคะ อ่า เราจะเข้าไปดูกันนะคะว่ายังไง เดี๋ยวขอรันดูก่อนยังไง เราจะไปทีละนิดนะคะ อ้าว อ้าว ไปหน้านี้นะคะ พอไปหน้านี้ใช่ปะคะ เราก็ เราก็จะมาสร้างหน้าใหม่นะคะ เปิด Notepad ขึ้นมา เปิดขึ้นมา แล้วก็ สร้างหน้า Member Add นะคะ สร้างหน้า Member Add นี่ค่ะ นี่คือโค้ดของ Member Add นะคะ คือโค้ดที่ถูกต้อง อ่า แล้วก็มาใส่อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ คือเราจะเปิด ไฟล์ใหม่ขึ้นมา เพื่อที่เราจะสาธิตให้ดูนะคะ Member Add นะคะ กอไฟล์นะคะ เหมือนเดิมค่ะ นะคะ อ่ะ การรันมา หน้าต่อไปนะคะ เราจะสร้างหน้า เราจะสร้าง system สร้างหน้า connect ค่ะ connect นี่คือรูปร่างหน้าตาของโค้ด connect นะคะ รูปร่างหน้าตาที่ถูกต้องนะคะ เปิด Notepad ใหม่ขึ้นมาเลยค่ะ เอาลงมาค่ะ Save as เหมือนเดิมค่ะ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลองรันเข้าดูนะคะ ว่ายังไง อ่ะ เราจะเปิดขึ้นมาอีกตัวคือ หนึ่งสองเจ็ด จุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งนะคะ ทับ php php myadmin นะคะ เข้าไปเนี่ยค่ะ อ่า เราต้องใส่รหัสนี่ค่ะ นี่ นี่ นี่คือรหัส เดี๋ยวจะเปิดหน้ารหัสให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่คือรหัส ตัวใส่ root root คือ user ใส่ชื่อเข้าไปนะคะ ก็คือรหัสต้องใส่หนึ่งสองสามสี่นะคะ ค่ะ เราจะมารันกันให้ดูนะคะ นี่นะคะ และเดี๋ยวเราจะมาสร้าง ในนี้กันนะคะ เป็น test สิบ เราจะเปลี่ยนเป็น ยู ที เอฟ แปด General นะคะ อ่า แล้วก็สร้าง อ่า เป็น test สิบ เหมือนเดิม อ่า เปลี่ยนเป็น Register นี่นะคะ Register อ่า เราจะสร้างจำนวน สอง ช่อง แล้วก็ใส่ สอง ช่องเข้าไปค่ะ แล้วกดลงมือ อ่า พอเราได้อย่างนี้ใช่ปะคะ ช่องแรกคือ user ช่องที่สองคือ pass นี่นะคะ ช่องนี้ถูกแล้ว แล้วก็ใส่ ยู ที เอฟ แปด เข้าไป general นะคะ เราจะใส่กุญแจให้ตัวแรกนะคะ เพื่อจะได้ไม่ซ้ำกับใคร อ่า ตรงนี้ใส่เป็นสิบนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เราก็บันทึกค่ะ ก็จะได้ออกมารูปร่างหน้าตาอย่างนี้ คือถ้าเราจะรันเนี่ยนะคะ เราต้องมาดูที่ช่องตรงนี้ว่า อ่า ถ้าเรารันเมื่อกี้ ถ้าเรารันเข้าได้ รหัสก็จะเข้ามาในนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะลองรันให้ดูนะคะ เราใส่อะไรไปก็ได้ค่ะ อ่า ผิดค่ะ ผิด นี่นะคะ อ่า ลองรันให้ดูนะคะ อ่า อันนี้คือ รันเข้าไม่ได้ เราจะมาดูอีกทีหนึ่ง อ่า สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาสมัครสมาชิกเรียบร้อย เราก็จะมารันตรงนี้ เข้าเหมือนเดิมค่ะ test สิบ พอ test สิบมา register นะคะ อ่า เปิดดู อ่ารหัสก็ยังไม่เข้านะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อกับ Database นะคะ เริ่มขั้นตอนได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือเข้าไปในไดรฟ์ที่เราเก็บ แอป AppSearch ไว้นะคะ ค่ะ เราก็เข้าไป เราคลิกเข้าไปนะคะ ค่ะ แล้วเราก็กด next นะคะ แล้วเราก็กด I I C ค่ะ แล้วนี่แล้วแล้วนี่คือไดรฟ์นะคะ ไดรฟ์ไดรฟ์ C ที่เราเก็บไว้นะคะ ค่ะ แล้วกด next ไปเรื่อยๆค่ะ อันแรกเราเราก็ใส่ชื่อไปอะไรก็ได้ค่ะ อันที่สองเราก็ใส่อีเมลไป ซึ่งเราตั้งเองก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ไปต่อเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่รหัสอะไรกันนะคะ ที่เหมือนกัน ตัวที่สองก็ใส่รันอีกรอบนะคะ ยืนยันอีกรอบ ค่ะ แล้วกด install เลยนะคะ แล้วเราก็รอโหลดนะคะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ พอเราโหลดเสร็จนะคะ กด finish ค่ะ แล้วก็ขึ้นหน้าดำๆนี้นะคะ ก็คือเสร็จแล้ว เราก็เสร็จการติดตั้งแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ